อ้าวมาอีกนิดหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือดินสอครูหล่น ไม่หล่น อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ครูไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดูเพราะ ไอ้เครื่องของครูเนี่ย มันขี้ริ้วขี้เหร่ แทบจะมองเข็มไม่เจอ คือเขาเรียกว่า โอห์มมิเตอร์ก่อน ครูพูดถึงโอห์มมิเตอร์ ถ้าคำว่าโอห์มมิเตอร์นี่แสดงว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดอะไรครับ ถูกต้อง อะไรนะ ความต้านทาน โอห์มมิเตอร์ โอห์มมิเตอร์นี่เป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือก็ได้เอาใช้คำว่าเครื่องมือเป็น tool เครื่องมือ ที่ใช้ วัด ค่า นะ วัดค่าความต้านทาน ของ ตัวต้านทาน ถ้าตัวอย่างในแบบเรียนของนักเรียนจะอยู่ในหน้า 89ก็คือการดัดแปลงแกลวาโนมิเตอร์ เพื่อที่จะมาวัดค่าความต้านทาน เราก็เอาปลายทั้งสองของโอห์มมิเตอร์นี่ มาต่อเข้ากับความต้านทานทั้งสองข้าง แล้วสเกลมันจะเบนไปให้เห็น แต่ไอ้ตัวนี้เบนไปว่ามีค่าความต้านทานเท่าไหร่ แต่โอห์มมิเตอร์นี่แปลกชาวบ้านนิดหนึ่ง ตรงที่ว่า เบนไปมากมีค่าน้อย เบนไปน้อยมีค่ามาก ไม่เหมือนกับตาชั่งใช่ไหมถ้าตาชั่งเข็มเนี่ยถ้าเราเอาวัตถุที่มีน้ำหนักมากๆไปวางบนถาดครับจานชั่งนะปั้งถ้าเบนไปมากแสดงว่า หลายกิโล ถ้าเบนไปน้อยก็น้อยกิโลกรัม ตามอย่างนั้น แต่โอห์มมิเตอร์เบนไปมากมีค่าน้อย เบนไปน้อยนี่มีค่ามากผิดชาวบ้านก็หน่อย กลับกันคือลักษณะเขาทำงี้ก็ดัดแปลงแกลวาโนมิเตอร์ เอาละเรามีแกลวาโนมิเตอร์ไว้สำหรับเป็นตัวบ่งชี้ สเกล วาบเข้ามา แต่ไอ้ตัวนี้ มันมาต่อครับ กับ ตัวต้านทาน variable ตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ ตรงนี้คงให้เป็น R0 แต่ว่าเขาต้องมีไฟเลี้ยงครับ ก็ทั่วๆไปที่ใช้กันแบบ มิเตอร์ แบบ ไดอะล็อก ธรรมดาธรรมดาเนี่ย จะมีเซลล์ไฟฟ้า ที่ใช้กันอยู่ก็ใช้ถ่านไฟฉายขนาด AA ก็เล็กเท่านิ้วก้อยเท่านิ้ว หนึ่งก้อน แล้วจึงมา แล้วเขาก็จะมีปลาย ออกมาสองข้าง อันนี้ E นะ เซลล์ไฟฟ้าตัวนี้ ปลายออกมาสองข้าง เข็ม ถ้าว่าจริงๆก็คือเข็มเขาละ ปลายครูให้เป็นปลาย x กับปลาย y ครูไม่ได้เอาตัวอย่างของครูมา เพราะอาย ไอ้เครื่องที่ครูใช้อยู่ประจำวันครูใช้ได้คนเดียว ทั้งหมดนี้ รวมกัน เป็น โอห์มมิเตอร์ ตัวนี้ก็คืออะไรล่ะครับแน่นอนเป็นแกลวาโนมิเตอร์ ครูเขียนแกลเฉยๆก็ได้ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับ เซลล์ไฟฟ้า ก็ถ่านไฟฉาย ตัวนี้คืออะไร variable variable ก็คือ ตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ใช่ไหมครับ เขียนยังไง variable V A V A I V A L variable เดี๋ยวงั้นขอปลายลงมาลึกๆหน่อย ปลาย x ไป y ลงมาลึกๆหน่อย แล้วก็เอาปลายทั้งสองของโอห์มมิเตอร์เนี่ย ปลายทั้งสองของโอห์มมิเตอร์เนี่ยเป็นเข็ม y x เนี่ยนะครับ มาวัดกับความต้านทาน ที่เราต้องการหาค่า มาวัดเลยมาจับปลายตรงนี้ เพื่อให้เป็น Rx ถามว่าวัดค่า Rx ได้เท่าไหร่ นี่แหละครับเอามาใช้ประโยชน์ ทำไมต้องมีเซลล์ไฟฟ้าไว้ ก็เพื่อเซลล์ไฟฟ้านี่เป็นตัวจ่ายพลังงานจ่ายกระแส ถ้าเรามาตอบเปี้ยงเข้าไปปุ๊บกระแสจะครบวงจรไหม มันจะไหลครบวงจร I จะวิ่งมานี่ กระแส I ต่อครบวงจรอย่างนี้ แล้วเราจะเข็มแกลวาโนมิเตอร์ก็จะเบนไป ทำให้เรารู้ว่า ตัวต้านทาน Rx มีค่าเท่าไหร่ หลักการนะครับ ดูนะ หลักการของเขาก็คือ ดูง่ายๆฮะ ประเด็นแรก เมื่อ ต้องการ ใช้งาน จะต้อง ปรับ ให้เข็ม เบน ไป สูงสุด เบนเป็นมากที่สุด ที่ infinity โดย คือเขาจะเบนไปมากที่สุดที่ infinity โดยใช้ ปลาย x และ y x และ y มาแตะกันเอาแตะกันแล้วกัน แตะกันแล้ว ต้องปรับก่อนครับครูใช้คำว่าปรับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาก็ใช้คำว่า คือนักเรียนถ้าไปเห็นที่หน้ามิเตอร์เขาก็จะเขียน A D J มันจะมีปุ่ม โดยปรับปุ่ม ปรับที่ปุ่ม A D G ไอ A D J นี่ก็คือมาจากคำว่า adjust คือ adjust ก่อน แล้วปรับให้ไปที่ไหนให้เข็มไปชี้ที่ infinity ไปเบนไปได้มากที่สุดพอดีถ้ามันเลยเข้าไปก็ปรับลดลง ปรับที่ R0 นะฮะ ที่ R0 มันจะมีปุ่มปรับอยู่ คือปรับไอ้ variable ตัวนั้นแหละจนกระทั่งเข็มถ้ามันไม่ถึง infinity แล้วก็หมุนมันไปให้มันเบนไปถึง infinity ถ้ามันเลย infinity แล้วก็ปรับลดลงให้มันเข้า infinity แล้วจึงไปใช้งาน นะครับ แล้วจึงใช้งานได้ ฉะนั้นเมื่อ นำไปวัด ที่ค่าความต้านทานที่ต้องการค่า วัดก็คือ อะไรครับ ดูตัวนี้นะ ไอ้เซลล์ไฟฟ้าตัวนี้เขียนสักนิดหนึ่งครับเซลล์ไฟฟ้าตัวนี้นะ มีแรงเคลื่อนเป็น E เอาให้เขามีความต้านทานภายใน R เล็ก เขียนด้วยนะ มันก็ยังมีความต้านทานเราเรียนกันมาแล้ว ต่อไปเมื่อนำไปวัดอย่าลืมเติมตรงนี้อีกนะ ต่อไป นำปลาย x และ y ไป วัด Rx ดังรูป เมื่อนำไปวัด Rx แล้ว จากสมการที่เราทราบดีอยู่แล้วกฎของโอห์มในสมการ E เท่ากับอะไรครับ เอา I เท่ากับอะไรฮะ I เท่ากับซิกมา E หารด้วยซิกมา R จำได้ใช่ไหมครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน เนี่ยที่ I ที่ไหลผ่านเนี่ยนะ ก็เท่ากับ ซิกมา E ส่วนซิกมา R เราเคยเรียน I ก็จะกลับเท่าไหร่ครับซิกมา E ก็คือมี E ตัวเดียว ซิกมา R มันก็จะมีกี่ตัวครับ ดูซิกมา R นะ ซิกมา R เนี่ยมันต่ออนุกรมกันหมดใช่ไหมฮะ มันก็จะมีไอ้ตัวนี้คือ RG ใช่ไหม RG อนุกรมกับ R เล็กแล้วมาอนุกรมกับ RX ตรงนี้ ฉะนั้น เราก็จะได้เป็นอะไรฮะ RG บวกด้วย R เล็ก บวกด้วย RX ที่เราต้องการทราบค่า ใช่ไหมล่ะ ซิกมา E ส่วนซิกมา E มีตัวเดียว คือคุณใส่เซลล์ไฟฟ้า หรือแบตเตอรี่ GO R0 ด้วยสิ มี R0 ด้วยลืมบวกด้วย R0 ด้วย โอ้โหครูนะ หนูก็ไม่เตือนครูมันมีกี่ตัว1 2 3 4 1 2 3 4โอเคถูกต้อง ใช่ไหมแค่นี้หลักการของเขาอยู่แค่นี้ เราก็จะอ่านค่า Rx ได้ เพราะฉะนั้นถ้าครูถามนักเรียนลองคิดดูสิ เรียบร้อยแล้วตรงนี้